ก็สวัสดีครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่จังหวัด ยโสธรนะครับ อยู่ที่ พระธาตุก่องข้าวน้อยนะครับ พอดีผม ได้ มีธุระอยู่ที่จังหวัดยโสธรนะครับ ผมก็เลยพาทุกท่าน แวะมาดูพระธาตุก่องข้าวน้อยนะครับ นี่อันดับแรกก่อนเข้ามาก็ต้อง เอาดอกไม้ธูปเทียนนะครับ เพื่อที่จะมา สักการะนะครับ พระพุทธรูปที่ อยู่บริเวณนี้นะครับเดี๋ยว เราไปกราบพระขอพรกันดีกว่านะครับ เผื่อว่า จะได้โชคได้ลาภ เหมือนเขาบ้างนะครับ แดดช่วงนี้ก็ค่อนข้างที่จะ ร้อนนะครับผม เพราะว่าผมมาก็ในช่วงเวลาประมาณ บ่ายโมงนะผม บ่ายโมงสี่สิบ สี่สิบเจ็ดนะ เดี๋ยวเรา จุดธูปนะครับ บรรยากาศก็ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับ ท่านใดที่ผ่านไปผ่านมานะครับ ก็ สามารถแวะเวียนเข้ามาได้นะครับ ก็จะมีพระพุทธรูปอยู่ตรงนี้นะครับโอ้เหมือนเป็น พระพุทธรูปเก่าแก่เลยนะครับ ผมก็เป็นครั้งแรกนะที่ ได้มานะครับ ได้มาเห็นเป็น บุญตานะครับ ปกติผมก็มีแต่ผ่านตลอดนะ แต่วันนี้ก็ได้มีโอกาส ก็เลยได้เข้ามานะครับผมนี่ บรรยากาศก็จะมีประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเรา ไหว้พระก่อนนะครับผม เดี๋ยวผมก็จะไหว้พระแล้วก็จะ พาเดินดูรอบๆนะครับ เดี๋ยวประวัติยังไง เดี๋ยวผมจะเอาไปเล่าให้ทุกท่านได้ รับฟังอีกทีนะครับ เป็นพระธาตุก่องข้าวน้อย นะครับ เดี๋ยวไหว้พระก่อนครับผม หลังจากที่ไหว้พระเสร็จนะครับ ผมจะพาทุกท่าน เดินดูรอบๆบริเวณพระธาตุ ตาดทองนะครับ หรือพระธาตุธาตุทอง นะ ไม่รู้ว่าผมออกเสียงถูกหรือเสียงผิดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้นะครับ หรือ นิยมเรียกกันว่าธาตุก่องข้าวน้อยนะครับ ตั้งอยู่ใน กลางทุ่งนาของบ้าน ตาดทองนะครับ ตำบลตาดทอง อำเภอเมืองจังหวัดยโสธรนะครับ ซึ่งห่างจากจังหวัดประมาณ เก้า กิโลนะครับ ไปตามถนน หลวงหมายเลข ยี่สิบสาม นะครับ สายยโสธรอุบลราชธานีนะครับ ก็ พระธาตุ ตาดทองนะครับจากรูปแบบสถาปัตยกรรมนะครับสร้างขึ้นในพุทธศตวรรษที่ ยี่สิบสี่ นะครับอาจจะมีเกี่ยวเนื่องกับนิทานพื้นบ้านเล่าสืบกันมาว่า เมื่อผู้คนในแถบอำเภอรัตนบุรีทราบข่าวการบูรณะพระธาตุพนมนะครับจึง นำวัตถุของมีค่านะครับเพื่อที่จะไปบรรจุไว้ตรง บริเวณธาตุพนมนะครับภายหลังทราบข่าว ว่าพระธาตุพนมสร้างเสร็จแล้วเขาก็เลยนำมาบรรจุไว้อยู่ที่นี่แทนนะครับ ก็เลย สร้างพระธาตุ ตาดทองขึ้นมานะครับเพื่อที่จะบรรจุของที่จะนำไป ไว้ยังพระธาตุพนมมาบรรจุไว้ที่นี่แทนนะครับ ปัจจุบันนะครับได้มีการค้นพบธาตุเก่าแก่ที่วัดทุ่งสะเดานะครับบ้านสะเดาตำบล ตาดทองอำเภอเมืองยโสธรนะครับซึ่งกรมศิลปากรได้สันนิษฐานว่าธาตุดังกล่าวมีความสัมพันธ์กับนิทานพื้นบ้านเรื่องก่องข้าวน้อยฆ่าแม่นะครับที่เล่ากันใน ถิ่นอีสานว่าลูกชายคนหนึ่งได้ฆ่าแม่ของตนนะครับ เพราะความหิวและความโกรธที่แม่นำข้าวมาส่งล่าช้านะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านไปดูพระธาตุก่องข้าวน้อยนะครับซึ่งอยู่ที่วัดอยู่ที่วัดทุ่งสะเดานะครับ ต่อจากนี้ผมก็จะให้ทุกท่านได้ชมบริเวณ รอบๆวัด ธาตุทองนะครับผม นี่ก็จะมีลักษณะประมาณนี้เลยนะครับถ้าพูดชื่อผิดก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นใบเสมานะครับผมซึ่งอยู่บริเวณ รอบๆพระธาตุนะครับ บรรยากาศก็ค่อนข้างที่จะร้อนเลยทีเดียวนะครับที่ผมมาในวันนี้นะครับ บริเวณ รอบๆพระธาตุนั้นนะครับก็จะมีร้านค้าสวัสดิการ มีบริการให้ทุกท่านนะครับไม่ว่าจะเป็นของฝากนะครับขนมนมเนยมีครบนะครับอยู่ตรงบริเวณนี้ ท่านใดที่ ไหว้พระธาตุเสร็จแล้วนะครับก็มาเลือกซื้อของอยู่ตรงบริเวณนี้ได้เลยนะครับนี่ ก็จะมีสินค้า จากชาวบ้านที่คอยให้บริการอยู่นะตรงบริเวณนี้นะครับ หลังจากนี้ก็จะเดินทางไปที่ วัดทุ่งสะเดา นะครับ ซึ่งอยู่ตรงบริเวณวัด นี่ก็จะมีพระธาตุ ก่องข้าวน้อยนะครับผม หรือว่าธาตุลูกฆ่าแม่ นะครับ อยู่ที่บริเวณวัดทุ่งสะเดานะครับบ้านสะเดา ตำบล ถาดทองนะครับผม บริเวณถนนไปนี่ก็ค่อนข้างที่จะแคบนะครับ ซึ่งห่างจากพระธาตุมาเมื่อกี้ก็ประมาณ สี่ห้า โลนะครับ ก็อยู่ใน หมู่บ้านเลยนะครับ บ้านสะเดานะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น
ตานะจ๊ะ
วัดเลยนะครับ วัดที่มีพระธาตุ
เอานี่มันบ่
ลูกข้าแม่นะครับ เดี๋ยวผมจะพาเข้าไป ดูยังบริเวณข้างในนะครับ ข้างในวัดก็จะมีสิมเก่าแก่ด้วยนะครับ แล้วก็จะมีพระ ที่อายุพันกว่าปีนะครับไปเดี๋ยว ไปรับชมพร้อมๆกันครับผม ตอนนี้ผมก็ได้มาถึงวัด นาสะเดาแล้วนะครับ เมื่อกี้ก็ได้ไปดู พระธาตุตาดทองนี่แหละครับ ตอนแรกผมก็คิดว่าตรงนั้นเป็น พระธาตุก่องข้าวน้อยนะครับ แต่พอเจอลุงคนหนึ่งนะครับ แกก็บอกว่าอ๋อ ตรงนั้น ก็เป็นพระธาตุก่องข้าวน้อยเหมือนกัน ผมก็เลยงงแล้วก็เกิดความสงสัยว่า สรุปพระธาตุก่องข้าวน้อยคือมันใหญ่ขนาดนั้น แต่ไปอ่านตรงป้ายเขาบอกว่า พระธาตุตาทองนะครับ ผมก็เลยไป search ในเน็ตอีกว่าใช่ตรงนี้ไหม แต่สุดท้ายก็คือไม่ใช่นะครับ นี่ครับผมพระธาตุก็จะอยู่ตรงนั้นนะครับ ขาวๆนู่นละ เดี๋ยวผมพาไปดูนะครับ แต่ตอนนี้ที่ผมมา สะดุดตาก็จะเป็นโบสถ์นะครับผม โบสถ์หรือสิมบ้านผมนี่แหละครับผม นี่ โอ้โห มีความสวยงามมากๆเลยนะครับ น่าจะอายุราวๆ โอ้โห น่าจะหลายร้อยปี สวยงามครับผม เป็นโบสถ์ที่เก่ามากๆ แล้วก็มีเรื่องราวตรงฝาผนังด้วยนะครับ เนี่ย มีเรื่องราวตรงฝาผนัง แต่เขาก็น่าจะไม่ได้ให้เข้าไปนะ ผมเห็นประตูยังล็อกอยู่ ข้อมูลผมก็ ไม่มีนะครับ พอดี เข้ามาแบบโดดๆแล้วก็เห็นเลยนะครับ เนี่ย ตรงนี้คือกรมศิลป์มา
ใช่มันเป็น กรมศิลป์มามาทำ
ครับ นี่คือจะเป็นพระเก่าทั้งหมดเลยไหมครับ
ใช่
โอ้
นี่ เมื่อก่อนมันอยู่ที่โล่งนะกลางทุ่งนาอยู่นี่มาสร้างมาสร้างครอบครอบวัด
อ๋อเมื่อก่อนพระก็จะอยู่กลางทุ่งนา
ใช่
คือขุดเจอใช่ไหมครับ หรือว่า
ไม่ไม่ไม่อยู่กลางทุ่งนี่แหละตั้งนานแล้วไม่รู้กี่ร้อยปีแล้ว
อ๋อแล้วก็วัดก็เลยมาสร้างตรงนี้ใส่
ใช่
อ๋อ
แล้วจะไปบอกว่าตรงโน้นเก่ามันไม่ใช่หรอก
ครับ
เขาก็เถียงกันแล้วสองหมู่บ้านนั่นนะ มันก็ถูกกันแล้ว
อันนี้คือขุดเจอที่นี่เลยใช่ไหมครับ
นี่ผมไม่แน่ใจนะแต่ว่าแต่พระพระองค์ใหญ่องค์ตื้อนี่จะจะ จะจะอยู่ตรงนี้แหละ
อ๋อพระตรงนี้ก็คือน่าจะอยู่ตรงศาลานี้เลยใช่ไหม
อันนี้ก็ไม่แน่
เขาเรียกสิมหรือว่าอะไรครับ
ถ้าเป็นคนอีสานแล้วเมื่อก่อนเขาก็เรียกสิมนั่นแหละแล้วก็สร้างเป็นโบสถ์ในทุกวันนี้เขาก็เรียกโบสถ์
อ๋อ
ก็ไม่แน่ใจนะเพราะว่าที่วัดมันมีของเก่าเยอะวัดพระเก่าเยอะ
แต่ โอ้
ไม่แน่ใจ
ครับ
ถ้าจะดูเดี๋ยวผมพาไปดูตรงนั้น
ตรง
องค์องค์นั้น
เหมือนเหมือนแบบนี้เลยใช่ไหมครับ
ไม่ไอ้เนี่ยนั่นมันไม่รู้แต่สมัยไหนแต่ตรงนั้นมันจะเป็นพันกว่าปีแล้ว
โอ้พันกว่าปี
ใช่ นี่นี่ประมาณประมาณหกร้อยปี
โอ้อันนี้คือ
ผมว่า
หกร้อยปี
มันคล้ายๆช่างชาวบ้านเขาปั้นกัน ใช่ไหม แต่ตรงนั้นมันจะเป็นของเจ้าของของ ของเจ้าเมืองเจ้าอะไรนะผมว่าเป็นมันเป็นเป็นทองทองเหลืองทองสำริด
ครับ เดี๋ยวไปดูองค์พันกว่าปีก็ได้ครับ <laughs> วัดนี้สร้างมานานหรือยังครับ
วัดผมว่าไม่นานนะน่าจะก็อายุผมอายุ
อ๋อครับ
แต่ว่าแต่ว่าแต่ว่าของเขาน้อยน่ะ แต่พระนั่นแหละเขาบอกเขาแก่เขาเก่าเขาแก่เขาบอกโอ้ยเห็นมาตั้งนานแล้วรุ่นปู่รุ่นย่ามาพ่อของพ่อของพ่อ
พันกว่า พันกว่าปีเลยใช่ไหมครับ ตรงไหนครับพันกว่าปี
ข้างบนข้างบน
แล้วเอ่อ ไหนี่ก็คือขุดพบจากตรงนี้เลยใช่ไหมครับ
ก็แถวๆนี้แหละ มันโบสถ์เขาก็ไม่ค่อย
โอ้ ตอนนี้ก็ได้เดินทางขึ้นมาถึงยังศาลาวัดแล้วนะครับ เพื่อที่จะมาไหว้พระขอพรนะครับ พระพุทธรูปที่มีอายุ หนึ่งพันหกร้อย ปีนะครับ อายุ ก็ไม่ใช่น้อยๆนะครับ เป็นพันกว่าปีเลยนะครับ
มีประวัติอยู่ดูในยูทูบ
ซึ่งมี คุณลักษณะที่สวยงามนะครับ เห็นแกะแล้วก็รู้สึกศรัทธาขึ้นมาเลยนะครับนี่ ผมก็ได้กราบพระขอพรนะครับแล้วอีกสักหน่อยผมก็จะได้เดินทางลงไปดูพระธาตุก่องข้าวน้อยนะครับ เดี๋ยวประวัติยังไงเดี๋ยวผมจะเล่าพอคร่าวๆให้ทุกท่านได้ ดูนะครับได้ดูได้ก็รับฟังไปพร้อมๆกันนะครับผม ตอนนี้ผมก็ได้มาถึง ผังบริเวณและขอบเขตโบราณสถานนะครับวัดทุ่งสะเดานะ นี่ ก็จะมีลักษณะประมาณนี้เลยนะครับกรมศิลปากร ได้มาบูรณะนะครับผม ตอนนี้ก็ได้เดินทางลงมายัง รูปปั้นนะครับผมรูปปั้นตาทองกับแม่นะครับ ที่ เป็นเรื่องราวนะครับผมเป็นเรื่องราวก่องข้าวน้อยฆ่าแม่นะครับที่เล่ากันใน พื้นถิ่นอีสานนะครับ ว่าลูกชายคนหนึ่งนะครับได้ฆ่าแม่ของตนเพราะความหิวนะครับ และความโกรธที่แม่นำข้าวมาส่งล่าช้าเกินไปนะครับ แต่เมื่อความหิวและความโกรธคลายลงประกอบกับข้าวที่แม่นำมาส่งที่ตนคิดว่าเป็นปริมาณน้อยนั้นยังเหลืออยู่จึงเกิดความรู้สึกผิดนะครับได้กระทำบาปกับแม่จึงได้สร้างเจดีย์นะครับขึ้นมาในบริเวณที่แม่เสียชีวิตนะครับ เพื่อเป็นการไถ่โทษปัจจุบันชาวบ้านเรียกเจดีย์องค์นี้ว่า ธาตุลูกฆ่าแม่นะครับตั้งอยู่ภายในวัดทุ่งสะเดานะครับนิทานพื้นบ้านที่มีเนื้อหาลักษณะเช่น นี้ยังถูกใช้เล่าประกอบประวัติพระธาตุ ตาดทองนะผมตาดทองที่เรียกกันโดยว่า ธาตุก่องข้าวน้อยนะครับโบราณสถานสำคัญในวัดทุ่งสะเดา ประกอบด้วยเจดีย์ก่ออิฐถือปูนนะครับจำนวนสององค์ตั้งอยู่ใกล้กันองค์แรกมีสภาพสมบูรณ์นะครับ องค์ที่สองเหลือเพียงเศษฐานจากการขุดค้นทางโบราณคดีนะครับพบฐานแท่นบูชานะครับของเจดีย์องค์นี้ นอกจากนอกจากนั้นนะครับในปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบห้านะครับชาวบ้านยังขุดพบโบราณวัตถุนะครับ จำเป็นไหนะผมไหสี่ใบใต้ฐานเจดีย์องค์ที่สองด้วยนะครับโดยมีพระพุทธรูปไม้ปางสมาธิ พระพิมพ์นะครับแล้วก็เศษกระดูก กล้องยาสูบนะครับแล้วก็เป็นถ้วยเครื่องจีนปัจจุบันเก็บรักษาไว้ในวัดทุ่งสะเดานะครับที่ผมได้พาไปดู เมื่อต้นคลิปนะครับ ตรงศาลาที่มีพระพุทธรูปพันปีนะครับ พระธาตุก่องข้าวน้อยก็จะมีประมาณนี้นะผมก็จะมีพระธาตุสีขาวนี้ก็จะเป็นของลูกนะครับส่วนที่พังทลายก็เป็นของแม่นะครับ วันนี้ก็ได้มีโอกาสมาพาทุกท่านได้ดูนะผมก็เป็นครั้งแรกเหมือนกันที่ผมได้ มาดูธาตุก่องข้าวน้อยนะครับหลังจากที่ได้ยินตำนานเล่าขานกันมานมนานนะครับก็ได้มาเห็นกับตานะครับ ถ้า ทุกท่านฟังผม ไม่เข้าใจหรือว่าผมอธิบายไม่เข้าใจก็สามารถไป ดูใน YouTube ช่องต่างๆได้เลยนะครับเขาก็จะมีนิทานก้อมนะครับจะมีนิทานก้อมก่องข้าวน้อยฆ่าแม่นะครับหรือจะเป็นเรื่องราวที่ มี คนเล่าหลายๆคนนะครับก็สามารถไปฟังได้ใน YouTube นะครับก็ลองเซิร์ชดูว่า ธาตุก่องข้าวน้อยฆ่าแม่ นะครับ ผมก็ อธิบายมาพอเข้าใจประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ เกวียนนะครับผมเกวียนเก่าเกวียนโบราณนะครับเนี่ย อันนี้ก็คืออยู่ในวัดเลยนะครับน่าจะ เก็บสะสมเป็นไว้เป็นของเก่าให้ลูกให้หลานได้ดูนะครับ อาจจะมีพิธีอะไร ก็น่าจะเอาไปใช้งานนะครับผมเนี่ย โอ้ยแล้วก็จะมีในส่วนที่เป็น ศาลานะครับเขาก็จะจำลอง รูปปั้นนะครับที่เป็น ธาตุน้อยฆ่าแม่นะครับ เดี๋ยวผมจะพา ทุกท่านไปดูนะครับ